หน่วยเราเนี่ยมีการสวมหมวกหลายประเภทมากนะ บางคนก็ เนื่องจากว่าเรารับมาหลายแบบแม้กระทั่งผบเนี่ยก็ยังบางก็ไม่เหมือนกับพวกเราเหมือนกันก็เลยสั่งจัดทำมาใหม่นะครับครั้งนี้ก็ให้พวกเราได้ใช้ใช้หมวก แบบนี้ในการ การเวลารับคณะหรือว่าการใช้ไปเลยก็ยิ่งดีนะครับดูนะว่าจะได้ผลไหมวันนี้ ครับผม อ่าลองสวมดู
จัดทรงใหม่มัน
เอาไป เอาไป อายุเท่าไหร่ละ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ห้าห้าครับ
อ่าโอ้ยังหนุ่มยังหนุ่ม คนห้าสิบขึ้นเนี่ยกำลังดูหล่อนะ อันนี้นะอืมสำคัญใส่เลยใส่ดูดิใส่ เออ เออเดี๋ยวชุดต้องให้มันใส่ใหม่
ตรงหน้าวัด มือลง